ເຈົ້າເຮັດແນ່ປາຕົວດຽວມະນາວເຂົ້າຂອງເລີຍ ແລ້ວຊິທົບທວນກັນຈັ່ງໃດລະບັດນີ້ ໃຫ້ສັງຄົມເຂົ້າໃຈຈັ່ງໃດເນາະ ປັບປຸງຊາ ສອງພັນສີ່ ນີ້ມັນປີທ່ອງທ່ຽວລາວເນາະ
ຄົນລາວແຫ່ອັບອາຍແທນ ພ້ອມວອນຂໍໂອກາດກັບຄົນໄທ ຫຼັງງານນີ້ຄົນໄທຈະບໍ່ທົນ ພ້ອມຮ່ວມກັນແບນບໍ່ມາທ່ຽວລາວຢ່າງຖາວອນ ເຊິ່ງເລື່ອງນີ້ເອງກໍເອີ້ນໄດ້ວ່າກຳລັງກາຍເປັນກະແສດຣາມາຢ່າງໜັກໜ່ວງ ໂດຍສະເພາະທັງຝັ່ງໄທແລະຝັ່ງລາວໃນປັດຈຸບັນ ຫຼັງຈາກໃນເມື່ອວານນີ້ໄດ້ມີການລາຍງານກ່ຽວກັບເຫດການນັກທ່ອງທ່ຽວໄທມາທ່ຽວລາວ ແຕ່ສຸດທ້າຍກໍຖືກຈັບໜັກ ເຈີເຈົ້າໜ້າທີ່ ຕມ.ລາວເອີ້ນປັບໃໝເງິນຫຼາຍເຖິງ ຫ້າພັນ ບາດ ຫຼືປະມານ ສາມລ້ານສອງແສນກີບ ໃນຂໍ້ຫາບໍ່ມີກາຈ້ຳເຂົ້າ ສປປ ລາວ ຈົນໄດ້ກາຍເປັນກະແສຂ່າວໂດ່ງດັງທົ່ວປະເທດໄທ ພ້ອມນັ້ນກໍມີຫຼາຍສື່ສຳນັກຂ່າວໄທອອກມາລາຍງານຢ່າງສະໜັ່ນ ຈົນໄດ້ເຮັດເອົາຄົນໄທຈຳນວນຫຼາຍ ໂດຍສະເພາະຫຼາຍຄົນທີ່ມີການວາງແຜນວ່າຈະມາທ່ຽວລາວ ແຕ່ສຸດທ້າຍກໍຕ້ອງພາກັນຍົກເລີກແຜນການຢ່າງທັນທີ ແລະນອກຈາກນີ້ໃນຂະນະດຽວກັນໃນໂລກສັງຄົມອອນລາຍປະເທດໄທ ກໍປາກົດວ່າກຳລັງມີການລົນນະລົງກັນແບນການທ່ຽວລາວ ແລ້ວຫັນມາທ່ຽວຢູ່ໃນປະເທດແທນ ເຊິ່ງຈັ່ງໃດກໍຕາມນອກຈາກທີ່ປະເທດໄທແລ້ວ ໃນຂະນະດຽວກັນທາງດ້ານຝັ່ງ ສປປ ລາວ ໂຕກັບເລື່ອງນີ້ເອງກໍເອີ້ນໄດ້ວ່າກຳລັງກາຍເປັນຂ່າວໂດ່ງດັງເຊັ່ນກັນ ໂດຍກໍມີຫຼາຍສື່ໃຫຍ່ໃນປະເທດລາວມີການລາຍງານ ລວມເຖິງຄົນລາວຈຳນວນຫຼາຍທົ່ວປະເທດໄດ້ພາກັນແຫ່ອັບອາຍຂາຍຂີ້ໜ້າໄປຕາມໆກັນ ເພາະຢ່າງທີ່ຮູ້ກັນດີວ່າໃນປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ທີ່ຈະມາເຖິງນີ້ ສປປ ລາວໄດ້ຕັ້ງເປົ້າເປັນປີການທ່ອງທ່ຽວລາວ ມີການກະກຽມທຸ່ມງົບປະມານຫຼາຍເຖິງ ສີ່ສິບ ລ້ານບາດ ເພື່ອຫວັງດຶງດູດແລະຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະເທດ ໂດຍສະເພາະນັກທ່ອງທ່ຽວຈາກປະເທດໄທ ທີ່ຖືເປັນລູກຄ້າອັນດັບໜຶ່ງທີ່ມາທ່ຽວລາວຫຼາຍທີ່ສຸດໃນແຕ່ລະປີ ແຕ່ສຸດທ້າຍກໍຕ້ອງມາເຈີກັບເຫດການບັນຫາແບບນີ້ຊ້ຳໆເດີມໆ ທີ່ຖືວ່າບໍ່ແມ່ນຄັ້ງແລກ ແຕ່ເຄີຍເກີດຂຶ້ນມາຫຼາຍຄັ້ງແລ້ວແບບນັບບໍ່ຖ້ວນ ໂດຍແຕ່ລະຄັ້ງກໍບໍ່ເຄີຍມີການແກ້ໄຂ ແລະກໍຄົງຈະແກ້ບໍ່ໄດ້ ເພາະສຸດທ້າຍເລື່ອງນີ້ກໍຈະງຽບໄປ ແລ້ວກາຍເປັນພຽງຂ່າວປັ່ນປ່ວນຈາກຄົນໄທອີກຕາມເຄີຍ ເຊິ່ງຈັ່ງໃດກໍຕາມເຖິງວ່າເລື່ອງນີ້ຈະເປັນເລື່ອງຈິງ ຫຼືເປັນພຽງຂ່າວປັ່ນປ່ວນຈາກຄົນໄທ ແຕ່ສຸດທ້າຍຜົນກະທົບກໍຕົກມາໃສ່ພາບລັກການທ່ອງທ່ຽວລາວແບບເຕັມໆ ແລະພ້ອມນັ້ນມາລ່າສຸດກໍປາກົດມີຄົນລາວສຸດຈະທົນ ມີການອອກມາອັດຄລິບເຂົ້າຂ້າງສຽງຂອງຄົນໄທ ແລະຢືນຢັນວ່າງານນີ້ຄົນລາວຜິດເຕັມໆ ໂດຍສະເພາະລົດຕູ້ຄົນລາວທີ່ໄປຫາກິນຢູ່ປະເທດໄທ และรวมถึงเจ้าหน้าที่ตมลาวที่ขาดความเอาใจใส่บ่มีการจำกาให้แต่กับอนุญาตให้เข้าประเทศจนได้เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวไทยที่หวังมาเที่ยวลาวกลับกลายเป็นผู้กระทำผิดแบบงงๆและโดยเฉพาะต่อกับการปรับไหมเงินแบบบ่มีลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ผิดปกติพอสมควรจนอาจจะสามารถยืนยันได้ว่าคนเหล่านี้เฮ็ดร่วมกันเป็นขบวนการดังที่เพิ่นได้มีการกล่าวไว้ว่า
อันที่หนึ่งหั่นแม่นโซเฟอร์รถหั่นบ่มีความรับผิดชอบ เพราะว่าโซเฟอร์เอาไปสิบเล่มเจ้าก็ต้องกวดสิบเล่ม เล่มใดที่ว่าบ่ได้ประทับตาเจ้าก็ต้องแล่นเอาไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อย ถ้าว่ามันบ่ได้เจ้าก็ต้องรับผิดชอบ อันที่สองมาเจ้าหน้าที่หั่นก็ขาดความรับผิดชอบคือกัน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เฮ็ดจำนวนหลายเราต้องคำนึงถึงว่าเพื่อความปลอดภัย ถ้าว่าเจ้าหน้าที่แล้วกวดคืนใหม่ อาจจะเห็น หรือว่าผู้ที่โซเฟอร์รถก็อาจจะเห็น เพราะว่ามานำกันเป็นกลุ่มเด้แล้วมีคนเดียวที่บ่ปั๊มบัดแล้วละสิให้กับเจ้าจ่ายก็เป็นจังไดจังหนึ่งอยู่อันนี้ สมมุติว่าเฮาบ่ได้เว้าเรื่องเจ้าหน้าที่ซะเว้าเรื่องคนเฮานี่ลองเบิ่งนี่ข้อยให้เจ้าอาศัยเจ้าไปข้อยไว้เนื้อเชื่อใจให้เจ้าเอาไปเฮ็ดแล้วกับผู้นั่งก็ต้องจังซั่นบัดสุดท้ายมาละมาปรับเฮาเฮาเจตนาแล้วเฮาก็จ่ายเงินเรียบร้อย ผู้ที่อั่นเอาพาสปอร์ตให้ไปเฮ็ดเขาจะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเด้ผู้ที่เฮ็ดผิดพลาดขอดก็มีขอดเจ้าหน้าที่กับขอดโซเฟอร์รถแล้วก็เป็นคนลาวคันเขาจะมาเป็นกลุ่มเออคันมาคนเดียวลักมานี่ มันอาจเป็นไปได้ว่าเจ้าเข้าเมืองผิดกฎหมาย อันนี้เขาจะมานำกันเป็นกลุ่ม เอาพาสปอร์ตให้เจ้ามีเท่านี้คนโซเฟอร์ก็ฮู้ว่ามีสิบคนบ่มียี่สิบคนบ่เจ้าก็ฮู้อยู่หั่นแล้วบัดสุดท้ายมากับคนกลุ่มเดียวอันมานำกัน แล้วสิว่าเขาจะลักเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วปรับใหม่ก็ลองคิดเบิ่งเพชรคาใจอยู่ได้บ่นี่เนาะปรับปรุงซะสองพันสี่นี่ มันปีท่องเที่ยวลาวเนาะคนลาวเราต้องยิ้มรับคนต่างชาติเฮ็ดแต่แนวดีๆกระทำแนวดีๆคันผู้ใดยังมียังมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกก็ก็พิจารณาใหม่และผู้เป็นหัวหน้าแม่นบ่บ่แม่นเจ้าสิเฮ็ดเจ้าเฮ็ดน่ะปลาตัวเดียวมันเอาเข้าพ้องเลยคันสิว่าว่าอันนั้นคนไทยเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ต้องมีรูปแม่นบ่บ่ซื่อก็เอิ้นเขาเจ้ามาเบิ่งรูปตอนสิขึ้นรถทางฝั่งไทยมีจักคนมีสิบคนบ่ยี่สิบคน มาฝั่งลาวเขาเจ้าก็ไปเที่ยวนำกันสิบคนยี่สิบคนยังหน้าเก่าแล้วว่าเขาเจ้ามาผิดกฎหมายบ่ล่ะเขาเจ้าสิลงทุนแต่ทอหันหันว่าเพื่อเขาเจ้าสิว่าเป็นคนลักเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย อันนี้มันเป็นคำถามว่าแม่นบ่ที่เขาเจ้าว่ามันเป็นขบวนการ
และนอกจากนี้พร้อมเดียวกันนั้นก็ยังมีคนลาวอีกหลายคนมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันต่อกับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเฮ็ดเอาคนลาวขายหน้าในทุกๆครั้งจนต้องมีการมาวอนขอคนไทยอย่าหีฟ้าวแบนบ่มาเที่ยวลาวพร้อมทั้งมีการเรียกร้องต่อกับเจ้าหน้าที่ตมลาวให้ฮีฟ้าวออกมาชี้แจงต่อกับสังคมเพื่อเป็นการกอบกู้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวลาวโดยจังใดก็ตามเฮาก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของคนลาวบางส่วนนำกันซึ่งคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่า ปลาตัวเดียวเน่าหมดของ ผลประโยชน์ก็ส่วนโต ความโลภก็ส่วนโต แล้วก็เฮ็ดให้คนที่เฮ็ดอาชีพเดียวกันหม่นหมอง แล้วประเทศชาติก็เสื่อมเสีย เป็นแบบนี้จับหัวมันเข้าคุกเลย ปล่อยไว้มันก็จะไปหลอกนักท่องเที่ยวคนอื่นอีก คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ขอโทษแทนเจ้าหน้าที่ลาวเด้อ มาเที่ยวประเทศลาวอีกเด้อ คนลาวมีแต่อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาว ฮักคนไทยเด้อ เฮาเป็นคนลาวก็เคยถูกเจ้าหน้าที่ไทยเอิ้นเอาเงินคือกัน แต่จั่งใดเฮาก็ไปเที่ยวไทยตลอดเลย เพราะว่าเฮาเบิ่งคนไทยเป็นคนดี ส่วนเจ้าหน้าที่ที่บ่ดีก็มีแต่บางคน เฮาต้องมีการแยกแยะเด้อ ฮักแพงกันเด้อ คนลาวต่อมาได้กล่าวว่า ขอเรียกร้องให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงและเปิดทางให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวให้หลายขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล บ่ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศลาวก็จะเงียบเหงาเด้อ ปรากฏการณ์นี้มันมีมาตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมา ปานนั้นประกาศปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีการท่องเที่ยวลาว แล้วแบบนี้ไผสิอยากมา แทนที่จะให้ความสะดวกสบายและผ่อนผัน แต่กลับเป็นการเอารัดเอาเปรียบ ผู้มีอำนาจควรปรับปรุงและจัดการบ่ให้มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีก คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ขันเทิงว่าแนวใดเห็นคลิปนี้แล้ว หรือว่าจะปล่อยให้คนทำผิดลอยหน้าลอยตาต่อไป ปัจจุบันรายได้หลักๆของประเทศเฮาแม่นล้วนแล้วมาจากการท่องเที่ยว ผลกระทบมันก็จะตกใส่ส่วนรวม คอมเมนต์ต่อมา ภาพที่สังคมเห็นกันก็แม่นบ่เหมาะสมต่อกับการปรับไหมของตำรวจลาว ที่มีการเอิ้นปรับไหมบ่ถูกระเบียบการ บ่มีใบบิล เฮ็ดให้เสียภาพพจน์องค์การตำรวจลาว เมื่อมีการกระทำผิดลักษณะนี้ ควรมีการไล่ออกหรือจำคุกจึงจะเหมาะสม คนลาวต่อมาได้กล่าวว่า ปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ ยังบ่มาถึง แต่กับเสือกเฮ็ดงามหน้าขายหน้าอีกแล้วน้อ ประเทศเต็มแต่ปัญหา จักเงินเฟ้อจักหนี้สิน จักว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเข็ดหลาบและอื่นๆอีกสมปีบ้านเมืองลาว ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องควรฮีบฟ้าวแก้ไขด่วนเด้อ เพราะว่ามันเป็นปีการท่องเที่ยวลาว และควรมีการแจ้งสถานทูตไทย เมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ตายคักปีท่องเที่ยวลาว เพราะว่ามันคือปากต่อปากโซเชียลต่อโซเชียล คอมเมนต์ต่อมา ควรหยุดได้แล้ว ปล่อยให้เขาเข้าได้แต่เวลากลับกลับปรับไหมใส่ความ ตาอีตนคนลาวที่ไปอาศัยอยู่บ้านเขา ปลาตัวเดียวอย่าให้เน่าหมดของเด้อ เห็นใจผู้ฮักแผ่นดินเล่าเน อย่าทำลายด้วยน้ำมืออันเปื้อนเลือดของกลุ่มพวกเจ้าได้บ่ คอมเมนต์คนลาวต่อมา ห้าพัน บาท มันตั้งใจโกงขูดฮีตแล้วแบบนี้ ถ้ารัฐบาลปล่อยปะแบบนี้ ปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ จะบ่ราบรื่นอย่างแน่นอน เป็นตาอีตนพี่น้องคนไทย ที่เขาตั้งใจมาเที่ยวเมืองลาว แต่สุดท้ายกลับเจอแบบนี้คงจะหลาบจนตาย คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า แบบนี้ไล่หัวมันออกสา เบิ่งแล้วคือจะเฮ็ดเป็นขบวนการ บ่ซั้นบ่ปล่อยให้เขาเข้ามาฮอดปานนี้ แล้วจึงมีการมาปรับไหมเขาดอกเด้อ กว่าเขาจะเข้ามาได้มันต้องผ่านจุดนั้นจุดนี้ นักท่องเที่ยวถูกแดกแบบนี้เขาจะบ่กล้ามาอีกแล้ว ต่อไปประเทศลาวจะขาดรายได้ทางนี้แน่นอน ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากชาวลาว ที่เอิ้นได้ว่าเฮ็ดเอาคนลาวแห่อับอายขายหน้าไปตามๆกัน พร้อมวอนขอโอกาสกับคนไทยอย่าแบนการเที่ยวลาว ให้รอฟังการแถลงการณ์ชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ตม.ลาว